สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ๆแฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับฟังรับชมวันนี้ตรงนี้นะครับ พี่ๆอยู่ผมครับ พี่ๆอยู่ผมนะครับกับหนุ่มหน้ามนคนศรีสะเกษที่ชื่อว่าเซียนเด็กขุขันธ์นะครับ ผมเซียนเด็กขุขันธ์สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ครับวันศุกร์วันที่ 28 เมษายน 2566 นะครับ วันนี้ผมมีมวยรักมวยชอบนะครับ มาฝากพี่ๆแฟนคลับ FC ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคิวของศึกมวยมันวันศุกร์ครับนะครับศึกมวยมันวันศุกร์นะครับ3ตัวรัก3ตัวชอบนะครับ3ตัวรัก3ตัวชอบนะครับ ย้ำนะครับชอบเหมือนกันก็ตามมา แต่ถ้าไม่ชอบก็สวนได้ไม่ว่ากันนะครับ ตัวที่1ครับชอบไปที่แฟนฉันบอลมหาชัยนะครับ ผมมองว่าดีกว่านะครับ มองว่าดีกว่า ฝีมือชั้นเชิงมวยดีกว่า อาวุธมวยหลากหลายกว่า จังหวะการออกอาวุธรวดเร็วกว่า หลักเหลี่ยม IQ สมองมวย มองว่าได้เปรียบมองว่าดีกว่า เพราะฉะนั้นตัวที่1ชอบไปที่แฟนฉันนะครับ ส่วนมวยชอบตัวที่2ครับชอบไปที่อีสานเหนือโชติบางแสนนะครับ ผมมองว่าดีกว่าคู่ชกครับ มองว่าดีกว่าคู่ชกนะครับ รูปร่างช่วงชกดูว่าสูงยาวใหญ่กว่านะครับ ฝีมือชั้นเชิงมวยดีกว่า อาวุธมวยหลากหลายกว่า จังหวะการออกอาวุธรวดเร็วกว่า แล้วก็อาวุธมวยดูว่าหนักแรงกว่านะครับ ชอบไปที่อีสานเหนือครับในตัวที่2นะครับ และตัวที่3ครับนะครับ ตัวที่3เนี่ย นะครับ ผมชอบไปที่ประโคนชัยสสุภาพร นะครับประโคนชัยสสุภาพร นะครับ ตัวนี้เนี่ยจอมเก๋าจากฝั่งอีสานใต้เลยนะครับ ผมมองว่าดีกว่าคู่ชกครับนะครับ มองว่าดีกว่าคู่ชกนะครับ เก๋าเกมกว่า ความเป็นมวยดีกว่า รูปร่างช่วงชกสูงยาวใหญ่กว่า เปิดเกมชนชวนทะเลาะทรงมวยแข็งแกร่ง แข็งแรงหัวจิตหัวใจดีกว่า ชอบไปที่ประโคนชัยสสุภาพรในคู่ที่3นะครับ ตามนี้นะครับ ย้ำนะครับ3ตัวรัก3ตัวชอบนะครับ ตัวที่1ชอบไปที่แฟนฉัน ตัวที่2ชอบไปที่อีสานเหนือ ตัวที่3ชอบไปที่ประโคนชัยนะครับ ส่วนทีเด็ดสั่งเบียร์รอนะครับพี่ๆส่วนทีเด็ดสั่งเบียร์รอเนี่ยย้ำนะครับ ชอบมากๆนะครับ ชอบมากๆนะครับ วันนี้ชอบไปที่ ประโคนชัยครับนะครับ วันนี้ผมชอบไปที่ประโคนชัยสสุภาพรนะครับ เล่นประโคนชัยแล้วสั่งเบียร์รอได้เลยนะครับ ตามนี้นะครับ เล่นประโคนชัยแล้วสั่งเบียร์รอได้เลยนะครับ ตามนี้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับตัวช่วยในการเล่นมวยตู้ครับ ใครที่สนใจสมัครมวยลายก็ทักแชทเพจมาหาผมได้นะครับส่วนใครสนใจสมัครมวยหูก็ทักแชทเพจมาหาผมได้เช่นกันนะครับมวยหูของผมก็จะเป็นมวยหูเซนเดชสิทธิ์จ่าต้นฝากภาคตรงจากเวทีไม่ได้ก๊อปของใครแน่นอนนะครับรายวัน200 บาทรายสัปดาห์300 บาทแล้วก็รายเดือน700 บาทนะครับส่วนมวยลายนะครับส่วนมวยลายก็ ลายพิมพ์200 บาทใช้ได้5ทิศลายเสียง250 บาทใช้ได้5ทิศแล้วก็ลาย VIP รับแค่ตัวเล่นอย่างเดียว200 บาทใช้ได้5ทิศสนใจสมัครสมาชิกทักแชทเพจมาได้ผมเซียนเดชขุขันธ์ยินดีต้อนรับยินดีรับใช้ยินดีให้บริการพี่ๆอย่างเต็มใจและจริงใจทุกๆท่านเลยนะครับและผมแจ้งพี่ๆตรงนี้ว่าของเราให้ได้มากกว่าเสียแล้วก็ของเราให้ชนะมากกว่าแพ้แน่นอนนะครับลองสมัครเข้ามาครับลองสมัครเข้ามาเป็น ส่วนหนึ่งลองสมัครเข้ามาเป็นครอบครัวสายสู้สารใต้สักครั้งนะครับตามนี้ครับเฮงๆรวยๆครับสวัสดีครับ